ความน่ารักของคุณลุงตรงที่ว่า คุณลุงมาหาหมอเนาะ
ครับมาหาหมอครับตั้งใจมาเพราะ
ตั้งตั้งใจหมอแล้วทีนี้คุณลุงจดค่ะจดคำถามมาถามหมอน่ารักมากเลยกลัวลืม
สามอย่างเนี่ย กลัวกลัวลืมกลัวลืม
หนูเข้าใจนะ
ดีไม่ดีผมตอบได้ไม่ครบสาม
<laughs> ดีค่ะเพราะหนึ่งเราอายุเยอะ
ครับ
สองเรารอนานกว่าจะเจอหมอพอเจอหมอปุ๊บเราลืมเราก็เลยกลับบ้านไปยังคงงงเหมือนเดิมว่าตกลงเป็นเพราะอะไรใช่ไหมคะ
ครับ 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 ครับครับ
คือที่หนูขออนุญาตทำคลิปไปนะหนูจะบอกว่าเออคุณลุงน่ารักที่แบบว่าจดอ่ะจะบอกเทคนิคนี้นะคะควรจะใช้กับทุกคนนะคะเพราะว่าหนึ่งเราอายุเยอะขึ้นคุณลุงอายุเท่าไหร่คะปีนี้
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบปีแต่ยังมีความแบบว่าสุดยอดเลยเพราะบางทีเราคิดอยู่ที่บ้านเรามีคำถามเยอะใช่ไหมคะแต่พอมาเจอหมอเป็นยังไงคะลืมหมด
ครับเจ็ดสิบ ใช่ครับ ลืมหมดแล้วดีไม่ดี
ไม่ได้คำตอบ
หมอถามอะไรที่ไม่ตรงกับที่เราต้องการตอบอะครับคุณเป็นอะไรมาตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างเงี้ยจบ
<laughs> อันนี้ความน่ารักของคนไข้
อันนี้ผมมีนั่นด้วยนะครับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนั้นนะ
ฮะ ใช่ค่ะโอเคเดี๋ยวหนูจะตอบทั้งหมดเลยข้อหนึ่งคุณลุงถามหนูว่าทำไมถึงตาแฉะ
ครับ
ข้อสองมีเส้นใยดำลอยไปมาวิ่งผ่านในตามันเป็นเพราะอะไรโอเคเดี๋ยวหนูจะตอบหมดข้อสามมีแสงแวบๆในตามันคืออะไร
ในข้างนี้ครับปั๊บปั๊บปั๊บนะข้างซ้าย
ข้างซ้ายนะคะโอเคค่ะ น่ารักมากเลยยอดเยี่ยมชื่นชมโอเคที่ต้องมันต้องจดอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันลืม
ลืมจริงๆนะครับ
<laughs> ขนาดคุณลุงเจ็ดสิบแล้วยังลืมหนูเนี่ยสี่สิบกว่าหนูก็ลืมนะคุณลุงสุดยอดนะคะคุณแม่
<laughs> จด
<laughs> เยี่ยม